พรีมา Daily quickcolor Shampoo แชมพูเปลี่ยนสีผมและครีมนวดผมที่มีส่วนผสมของมอริงกาหรือที่เรารู้จักในชื่อมะรุม
พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าร้านเสริมสวยค่ะ ปกติเวลาที่พี่จะเปลี่ยนสีผม พี่ก็จะทำเอง โดยเฉพาะช่วงนี้พี่ก็กำลังเล่นละครพีเรียด ซึ่งจะต้องย้อมผมดำอยู่เป็นประจำ ทำแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลานานมาก จนกระทั่งมาพบกับ Prima Daily quickcolor ค่ะ
มอริงกาได้รับสมญานามว่าเป็นต้นไม้อมตะ เพราะสามารถสกัดมาใช้ประโยชน์ได้หลายส่วน ส่วนฝักใช้เป็นสารอาหารเพื่อสุขภาพ ส่วนของดอกและใบใช้ในทางเวชกรรม ส่วนเมล็ดสามารถนำมาบีบเป็นน้ำมันได้เรียกว่าน้ำมันมะรุม หรือน้ำมันบีเฮน นิยมใช้กันมาตั้งแต่สมัยอารยธรรมรุ่งเรืองในอดีต ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ด้านความงาม โดยเฉพาะกับเส้นผมและหนังศีรษะ พรีมา Daily quickcolor Shampoo มีน้ำมันมะรุมซึ่งนำมาใช้เป็นส่วนผสมหลักเพื่อให้ได้ผมสุขภาพดีหลังการเปลี่ยนสีผม ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระและปกป้องเส้นผมจากมลภาวะที่มาจากสารเคมีและแสงแดด
เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง ผมก็จะดำแล้วก็ติดทนนาน
วิธีการใช้ Prima Daily quickcolor Shampoo เทน้ำยาจากขวดเบอร์หนึ่งและเบอร์สองในสัดส่วนที่เท่ากันลงในขวดที่ให้มาในกล่องผสมน้ำยาทั้งสองชนิดให้เข้ากัน แล้วชโลมน้ำยาลงบนผมที่แห้งสนิท ขยี้ให้ทั่วทั้งศีรษะเหมือนกับการสระผม ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้แชมพูซึมเข้าไปปรับสภาพสีผม หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำให้สะอาด โดยไม่จำเป็นต้องสระผมด้วยแชมพูอีกครั้งเพื่อให้ผมนุ่มสลวยไม่แข็งกระด้าง ควรใช้ครีมนวดผม Prima Daily Hair Spa ชโลมผมให้ทั่วทั้งศีรษะทิ้งไว้ประมาณ สาม นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด
ดิฉันเป็นคนที่มีผมขาวมากขาดความมั่นใจในตัวเอง จนกระทั่งดิฉันมาเจอ Prima Daily quickcolor ของ Prima Lifetime ดิฉันได้สัมผัสด้วยตัวเอง ใช้เวลาไม่นาน ผมดิฉันกลับดำขึ้นมา และที่สำคัญไม่แสบหนังศีรษะดิฉันเลยทำให้ดิฉันมีความมั่นใจกลับขึ้นมาค่ะ
ดิฉันจะมีปัญหาเรื่องผมหงอก โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าช่วงบริเวณนี้นะคะ และฉันเองจะต้องย้อมผมทุกๆสองอาทิตย์ จึงทำให้ดิฉันไม่ค่อยมีเวลา พอดิฉันมาเจอกับ quickcolor ของ Prima Lifetime และดิฉันเองก็ได้ลองทำดู และรู้สึกว่าสะดวกดีและก็ง่าย และที่สำคัญนะคะ ตัวดิฉันเองก็ได้สีผมที่สวยถูกใจมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ตอนนี้ที่คุณกำลังมองหาแชมพูเปลี่ยนสีผมอยู่ ดิฉันขอแนะนำ Prima Daily quickcolor ของ Prima Lifetime ค่ะ
พรีมา Daily quickcolor Shampoo เปลี่ยนสีผมของคุณภายใน ห้า นาที เพื่อผมที่นุ่มสวยเงางามอย่างเป็นธรรมชาติ
ตอนนี้พี่ค้นพบสิ่งที่ดี แล้วก็รวดเร็วเหมาะสมสำหรับอาชีพนักแสดงอย่างพี่แล้วล่ะค่ะ Prima Daily quickcolor ค่ะ